เวลาหกโมงครึ่งกว่าๆนะคะ ช่างก็เช็คใหญ่เลยจ้าด้านนี้ แล้วก็ทำการเทสน้ำยานะคะ อ่า นี่อยู่กันที่ห้องพ่นเคลือบที่อัลติเมทบางบอนห้าค่ะ พ่นเคลือบไฟหน้ารถนะคะ อันนี้เขาเป็นการ test โคมไฟอะไรก่อน ลักษณะของการพ่นนะคะ ก็จะพ่นออกมาเป็นละอองควันสเปรย์ประมาณนี้ เราจะพ่นเคลือบเนี่ยประมาณสามรอบนะคะสำหรับการเคลือบแบบปกติ ชั้นแรกเนี่ยก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ค่ะ ก็คือแบบ feel เรียกง่ายๆ ก็คือพ่นรองพื้นไปก่อนนะคะ ป้าป้า ได้ยินเสียงเนาะ ซูมใกล้ๆนะคะ แน่ จะเห็นว่าเป็นควันแบบละอองสเปรย์ละเอียดละเอียด ชั้นที่สองกำลังจะมาค่ะ นี่ ลักษณะของการแบบ กวาดมืออะค่ะ มันก็ต้องตามดีไซน์ของโคมไฟรถรุ่นนั้นๆด้วยนะคะ ว่ามีโคมไฟ คือบางโคมไฟบางรุ่นเนี่ยก็จะตัดแบบแนวระนาบค่อนข้างตรง บางรุ่นก็จะมี curve แบบรูปทรงโค้งเว้าเยอะนิดนึงอะไรเงี้ย แล้วแต่ แล้วแต่รุ่น แล้วแต่ดีไซน์ อันนี้ชั้นที่สองก็จะเป็นแนวนอนนะคะ เรียกง่ายๆว่าเป็นแนวนอนแล้วกัน แต่ว่ามือที่เขากวาดเนี่ยก็จะกวาดไปตามแบบรูปทรงของโคมไฟหน้า แล้วก็ จะมาอีกแนวหนึ่งนะคะ ก็จะเป็น แนวตั้งเก็บแบบรายละเอียด แล้วก็ให้ ละอองสเปรย์เนี่ยไปทั่วนะคะ ทั้งพื้นผิวบนพลาสติกโคมไฟหน้ารถนะคะ มาแล้วค่ะ แนวตั้ง สำหรับคันนี้เราพ่นเป็นเคลือบใสนะคะ อายุการใช้งานเนี่ยจะอยู่ประมาณ สองถึงห้า ปี ความใสความเงาความวาวเนี่ยจะอยู่ประมาณ สองถึงห้า ปี ขึ้นอยู่กับการดูแลรถนะคะ ขึ้นอยู่กับการแบบว่าจอดรถ อ่า แล้วก็โคมไฟ ของแต่ละรุ่นเนี่ย วัสดุมันจะ มีคุณภาพหรือว่า วัสดุเขามาคนละแบบคนละเนื้อกันด้วย อันนี้ก็เกี่ยวนะ แล้วก็เรื่องของความร้อนของโคมไฟรถรุ่นนั้นๆเนี่ยก็เกี่ยวเหมือนกัน จะเป็นแบบองค์ประกอบที่ทำให้โคมไฟเนี่ยใสได้นานแค่ไหนนะคะ สงสัยเราหรือว่าอยากสอบถามอะไรเพิ่มเติมก็ติดต่อเข้ามาได้นะคะ ทางช่องทาง inbox ก็ได้ หรือว่า ไลน์ของทางร้านก็ได้ จะโทรเข้ามาคุยนะคะก็ได้ เพราะว่าทางร้านเนี่ยดูแลกันเองเฮียเจ้าของร้านนะคะ ให้คำแนะนำด้วยตัวเองด้วยเนี่ยค่ะ ลักษณะไฟที่ด้านจะใสและเงาประมาณนี้เลยนะคะ สนใจยังไงเดี๋ยวทิ้งเบอร์ไว้ให้นะคะ ที่หน้าจอเลย อัลติเมทบางบอนห้าค่ะ แวะเข้ามาใช้บริการกันได้นะคะ รับ รถทั้งรถญี่ปุ่นแล้วก็ยุโรปเลยนะคะ กระบะเก๋ง รถแบบ ใช้งานรถบ้านเข้ามาปรึกษาเข้ามาใช้บริการกันได้ค่ะ ยินดีให้บริการทั้งหมดเลยนะคะ